สวัสดีครับมาร์คจิรันธนินครับ
เออ รู้สึกว่าช่วงนี้เราแพรวๆเหรอ
เหรอครับช่วงนี้ไม่ค่อยแพรวๆแต่ว่าเรียกว่าเก็บประสบการณ์จากเพื่อนๆมาครับผม
เออโดยเฉพาะใครคะโดยเฉพาะใครคะที่ทำให้เราเป็นได้
โดยเฉพาะคุณจูเนียร์ปณชัยครับผมก็เก็บประสบการณ์มาเขามาเพราะว่าอยู่กับเขาบ่อย ครับ
มันเป็นยังไงคะทำไมเพราะด้วยความที่เขาพูดแบบเก่งอะไรพวกนี้มันทำให้เราได้แบบเอ้ยซึมซับหรือว่ามันต้องใช้การต่อสู้ตรงนี้ด้วย
อ๋อก็ด้วยความที่เขาพูดเก่งเขาแบบว่ากล้าแสดงออกเราก็บอกเออเราก็เห็นในสิ่งที่ดีเราก็มาปรับใช้ครับผมประมาณนั้น
แต่เรียกเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า energy เยอะ
energy เยอะที่สุดที่เคยเจอมาที่เป็นนักแสดงด้วยกันคนนี้โนหนึ่งครับ
มันทำให้เราแบบว่าจากที่ไม่ว่าใครๆก็จะต้องพูดถึงว่าแบบโหมาร์คนี่คือจากไม่เพิ่ม energy แบบปรี๊ดเลยตั้งแต่แบบอยู่กับจู
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดีก็ เหมือนเราอยู่กับเขาเราเขาทำให้เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราจะเป็นตัวเองอะไรประมาณนี้ก็เลยออกมาในเวอร์ชันนี้ <laughs> ครับผม
แต่น่ารักเขาก็เป็นคนที่ตลกมาก
ตลกมากครับผมโอแต่ผมว่าหลังๆผมก็ตลกสูสีเขาแล้วนะ
เอ้า
นิดนึงนิดนึงสูสีนิดนึง
พี่ก็ว่าอย่างนั้น เพราะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราก็กลายเป็นคนตลกมาได้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมาร์คสายเท่เราจะเป็นมาร์คสายแบบเฮฮา
คือจริงๆอะครับเวลาผมอยู่กับเพื่อนๆหรือว่าแบบคนที่ผมสนิทจริงๆผมก็เป็นตัวเองเฮฮาปาร์ตี้ปกติแต่แบบเมื่อก่อนผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกกับแบบว่าคนที่เราไม่ได้สนิทด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็จะแบบว่า safe safe กลัวเราทำอะไรไม่ดีไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพออยู่กับเขาเราก็เขาทำให้เราสบายใจเราก็เลยเออกล้าจะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ประมาณนั้น
อย่างล่าสุดเขาไปงานแฟชั่น
เขาหล่อมากนะเขาหล่อมากนะผมตามดูเขาตลอดนะที่ปารีส
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ยินดีครับที่เขาได้ไป แฟชั่นโชว์ที่ปารีสก็ผมก็ติดตามดูรูปเขาดูวิดีโอเขาตลอดก็เขาดูดีมากนะเขาดูดีมากนะผมตามดูอยู่
เราเป็นยังไงบ้างเรามองว่าคือเขาความเท่ความหล่ออะไรของเขาสำหรับงานนี้มันแบบแปลกตามันแบบเซอร์ไพรส์เราไหม
แปลกตาไหม ก็เขาก็หล่อในทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าเออ มันเขาก็เออผมก็รู้สึกว่าเขา shine จริงๆตอนที่เขาอยู่ที่ปารีสครับผมก็ดูดีมากๆครับ
อ่าฮะมีแบบคุยกันไหมหรืออะไรยังไงระหว่างที่เรา
คุยกันคุยกันผมก็คุยตั้งแต่ก่อนไปตอนที่เขาไปถึงสนามบินก็วิดีโอคอลกันว่าเออเขาจะบินแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ส่ง <laughs> ส่งกำลังใจให้เขา
เออนี่กำลังจะถามเลยว่าเขาขอกำลังใจหรือเปล่า
เขาไม่ได้ขอแต่ผมก็ยินดีจะให้นะ
อ่าแอบกระซิบได้ไหมเราบอกอะไรยังไงเขาบ้าง
ก็คุยพูดคุยกันปกติก็บอกว่าเออสู้ๆนะแบบไปเขาไปทำงานอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ่าฮะอ่า ระหว่างครอบครัวเรากับครอบครัว อีสาน เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
น้องจัมโม่เหรอครับ ผมเห็นหลังๆหลังๆก็ เออ <laughs> มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันสำหรับน้องจัมโม่ก็ ถ้าถามถึง เรื่องครอบครัวอันนี้ผมว่าต้องรอถามพี่จูเพราะว่าเขา train ลูกมาอย่างเต็มที่ครับผม
พี่จูเขาจะ เต็มที่ อ่าฮะ
ผมก็อาจ จะปล่อยตามใจลูกบ้างแต่ถ้าพี่จูเขาจะ train ลูกว่าเออควรจะทำยังไง ต้องไปถามเขา
พี่จูเขาสอนเลยใช่ไหมเขายังตั้งความหวังอยู่ใช่ไหมระหว่างสองครอบครัวนี้
น่าจะยังหวังอยู่นะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอาจจะหวังอยู่อาจจะหวังอยู่
เราเห็นด้วยกับเขาไหมเรื่องนี้โอ้เยอะเขาตัวฮอต
คู่แข่งเยอะเหมือนกันนะโอ้โห แต่ผมว่า
แต่ของเราก็ฮอตเหมือนกันไง
แต่ผมว่า ลูกผมก็ใช้ได้นะใช้ได้ผมลูกผมก็ตัวท็อปเหมือนกัน
อ่า อ่ะพูดอย่างนี้ก็คือยังหวังอยู่เหมือนกันนะเราเนี่ย
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับผมให้เด็กๆเขาได้เลือกกันเอง
พี่จูเขามีมาบอกไหมว่าจะวางแผนอะไรยังไงสำหรับเนี่ยสองครอบครัวนี้เพราะดูพี่เปดูจะแบบยังใจแข็งอยู่
อาจจะยังเนาะอาจจะเจอจัดใจแข็งอยู่ก็ ต้องให้เด็กๆเขา ปล่อยให้เด็กๆเขาเลือกกันเองใช่ใช่ใช่ให้เด็กๆเขาโตไปด้วยกันให้เขาใช้เวลาด้วยกันครับผมก็ยังไงก็ต้องตามดูเด็กๆกันครับ
โตไปด้วยกันก่อน เรามีแบบว่าห่วงอะไรลูกเราบ้างไหม
ห่วงเหรอจริงๆผมว่าลูกผมไม่น่าห่วงแล้วก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงด้วยผมว่าลูกผมค่อนข้างที่จะเอาตัวรอดได้ในหลายๆสถานการณ์ผมสังเกตลูกผมเวลาไปทำงานก็เออไม่เป็นห่วงเขาเพราะว่าตัวจี๊ดอยู่แล้วครับตัวจี๊ดมาก
เราวางแผนอนาคตของลูกเรายังไงบ้าง
วางแผนยังไงเหรอก็อยากให้เขาเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ต่อไปเพราะว่า character ของน้องจัมโม่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นได้บ่อยๆก็อยากให้น้องเขาน่ารักอย่างนี้ตลอดไปก็อย่างที่เป็นลูกของเราอย่างนี้ครับผม
เราจะต้องแบบมีซีรีส์ขึ้นคอนเสิร์ตไปสตาร์ลิมปิกมี line up อะไรยังไงไหม
ผมว่าแปลกๆ <laughs> อยากเห็นจัมโม่ร้องเพลงเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นเร็วๆนี้แต่จริงๆก็อยากเห็นลูกผมร้องเพลงอยากเห็นลูกผมแสดงอยากเห็นหลายๆอย่างเลย
เอ อ เราว่าแบบจัมโบ้เนี่ยเหมือนใครมากกว่ากัน
เหมือนพี่จูสัก70%นะอาจจะเหมือนผมตอนที่น้องเขาแบตหมดตอนที่ช่วง
แต่ตอนนี้มาร์คไม่แบตหมดแล้วไง ตอนนี้มาร์คก็คือ alert แล้ว
ก็เดี๋ยวคัดปุ๊บแบตหมดเลยครับ
มันขนาดนั้นเลย
<laughs> ครับประมาณนั้นครับ
น่าจะใกล้ line up แล้ว
ครับผมก็เร็วๆนี้
แฟนๆอาจจะลุ้นของเราเรามีอะไรพอจะพูดอะไรยังไงได้บ้างไหม
ฝากติดตามแล้วกันครับผมสำหรับ Line Up 2026 จะได้เจอนักแสดงหลายคนเลยครับผมได้เจอนักแสดงเยอะมากครับสำหรับ 2026 นี้ก็ฝากแฟนๆติดตามกันครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน
อันนี้ไวมากพี่ก็แอบคิดถึงมาร์คเวอร์ชันแบบว่าอาจจะแบบให้เราลุ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้
ลุ้นนิดนึงเหรอเอาเป็นว่าถ้าให้ลุ้นนิดนึงสำหรับแฟนก็ใช้คำว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วกันใช้คำนี้ประมาณนี้ครับผม
ก็คือจูมาร์คไม่ทำให้ คนต้องรอคอยต้องลุ้น
จูมาไม่ทำให้ผิดหวังแค่นี้พอ <laughs> จูเนียร์มาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับผม
อ่าฮะ
และทุกๆคนครับ
อ่าฮะเรียกว่าแบบว่าเดี๋ยวมีแน่นอนนะเขาประกาศไปแล้วสตาร์ลิมปิก
ออสตาติปิกครับผม
อ่าฮะเอาอ้าวไปแล้ว
อ๋อประ กาศมาแล้วเพราะว่าอ๋อเขาจะประกาศรายชื่อนักกีฬาไปแล้วก็ของผมกับพี่จูก็จะเป็นวิ่งผลัดเราจะมีบาสเกตบอลมีฟุตซอลแล้วก็มีวิ่งผลัดครับผมก็ผมกับพี่จูลง วิ่งผลัดไป
แต่ลูกเราไม่ลง
ลูกอาจโอ้ลูกอาจจะวิ่งยากนิดนึงแต่จริงๆลูกผมวิ่งเร็วมากนะ
อ่า
ผมเคยเห็นผมไปงานกับน้องจัมโม่งานหนึ่งก็เขาวิ่งไปเข้าห้องน้ำวิ่งเร็วมาก
วิ่งเข้าห้องน้ำ
จริงๆ วิ่งไปเข้าห้องน้ำก็ตอนนั้นเสร็จงานพอดีเขาก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำวิ่งเร็วมากจริงๆวิ่งเร็วมาก
มาก็ถ้าสมมติว่ามีโอกาสลงก็น่าจะได้ด้วยกัน
ผมว่าลูกผมตัวท็อปอยู่เหมือนกัน
เออ
ลูกผมตัวท็อปอยู่
อันนี้ก็อยู่ในแบบตัวท็อปตลอดเหมือนกันนะทุกงานนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ยืนเบอร์ต้นตลอดเบอร์ต้นตลอดว่าดีใจกับลูกผมด้วย
สนามครั้งนี้ของเราจะเป็นยังไงบ้าง
สนามครั้งนี้ของเรา
แต่ปาลิมปิกครั้งนี้ของ จูเนียร์กับมาร์คจะเป็นยังไงบ้างเอาของมาร์คก่อนเลย
ของมาร์กเหรอ ก็คือปกติทุกๆปีอะผมไม่ค่อยลงกีฬาเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นกีฬาไม่เก่ง ก็มันจะมีบาสอย่างที่ผมบอกมีบาสเกตบอลใช่ไหมครับมีฟุตซอลมีวิ่งผลัดแล้วก็อาจจะมีมินิเกมอื่นๆอย่างเช่นชักเกยอร์อะไรที่แบบว่าให้
อันนี้ลงหมดเลยอันนี้มาร์คลงหมดเลยที่พูดมา
อะไรนะครับ
อันที่พูดมาคือมาร์คลงหมดเลย
ลงอันเดียว <laughs> ก็เออก็ เออหลายๆคนอยากให้ผมลงกีฬาผมก็เลยเอองั้นเราลองลงวิ่งผลัดดูก็แบบว่าชวนกับพี่จูดูว่าเออเราลงอะไรดีก็สักอย่างหนึ่งก็เป็นกีฬาใหญ่ก็ลงวิ่งผลัดไปครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าฮะ ไม่ต้องมีท่าเวลาแบบวิ่งแบบเขาวิ่งผ่านเขาวิ่งเข้าเส้นชัยเราเป็นไม้ไหน
โอ้ยยังตอนนี้ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้แต่ว่าเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าเขาจะเอามีมเหมือนกันนะ
เอามีมคือไม่เอารางวัลไม่เอาเส้นชัย
ใช่เอามีม อาจจะเน้นหลายๆคนอาจจะเน้นเข้าร่วมแต่ผมนี่ผมว่าผมตั้งใจแล้วกันเอาเป็นแนวตั้งใจแล้วกันครับผม
ตั้งใจเข้า ถ้าสมมติว่าเราเป็นไม้สุดท้ายวิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะคือท่าไหนดีพี่มาร์ค
อะไรนะครับ
ท่าไหนดีในการวิ่งเข้าเส้นชัย
ยังคิดยังไม่ได้คิดเพราะว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะชนะ
เอาลองดูไงลองดูว่าคือแบบว่าเราไม้สุดท้ายแล้วเราวิ่งเข้าเส้นชัย
อาจจะวิ่งแบบว่าเราถือไม้ใช่ไหมอาจจะวิ่งแบบว่าโชว์ไม้ไปเลยแบบว่าหล่อๆเท่ๆอาจจะไม่ได้เอามีมมากเอาแบบว่าเอาเท่เอาติดเท่ไว้ก่อนติดเท่ไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือใครที่ตั้งใจจะมาเก็บมีมอะไม่มีแน่นอน ใครที่ตั้งใจจะมาแบบว่าเก็บมีมของมาร์คไม่มีจะต้องมีท่าหล่อเท่านั้น
อาจจะมีตอนเผลอ <laughs> อาจจะมีตอนเผลออะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ใช่ไหมถ้าเขารอเก็บอันนั้นได้อยู่
รอเก็บมีมได้แต่อย่าติดโบก็พอ
อ่า
มาติดโบพอ
เออทำไมอ่ะติดโบมันน่ารักนะ
แซวเล่นแซวเล่นจริงๆก็ผมเห็นแฟนๆคลับเขาก็ชอบติดโบอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบว่าหลายๆคนเขามองเราเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็แซวแกล้งๆแฟนๆไปว่าไม่ชอบติดโบแต่จริงๆก็แล้วแต่แฟนๆเลยครับได้หมดผมได้หมด
ได้เลยได้อยู่อ่ะ EP สุดท้ายของอันนี้หน่อยดีกว่า
ครับ
ว
Final EP ของ Revamp Undead Story ครับผม
เราเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวยังไง ก็อย่างที่เพื่อนๆบอกก็เป็น Final EP ที่เราจะดูด้วยกันกับแฟนๆ ทุกคนที่สยามพารากอนโรงภาวลัยนะครับผมก็จะมีโชว์จากทุกๆคนทั้ง ก็อย่างที่รู้ก็จะมีร้องเพลงมีโชว์มีต่างๆ อาจจะมีการพูดคุยที่มากกว่าปกติครับผมก็
Costume วันนั้น costume
costume วันนั้นยังไม่รู้ครับผมแต่ว่า
แต่ว่ารองเท้ามีมาต้องเตรียมมารองเท้า
รองเท้า
ของต้องเตรียมรองเท้าไหม
ทำไมต้องเตรียมรองเท้าอ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมรองเท้า
ไม่ต้องเตรียมรองเท้าเพราะว่าผมจะต้องวิ่งโชว์บนเวทีไม่ใช่ <laughs> ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งไม่มีวิ่ง
แต่ costume มาเท่เลย
เท่ทุกคนครับผมเท่ทุกคนแน่นอน เพราะว่าจริงๆจริงๆเรื่องนี้ก็จริงๆเท่ทุกคนนะในเรื่องเท่ทุกคนเลยเนี่ยที่ยืนยืนกันเท่ทุกคนเลยก็เราจะได้เห็นมุมเท่ๆไม่ได้หาตัวช่วยกำลังเล็งอยู่ว่าใครใครเท่บ้างหันไปดูก็เท่ทุกคนนะในซีรีส์เท่ทุกคนนะครับผม
หาตัวช่วย ใครจะเท่ อ่าฮะบอกให้แฟนๆแบบชื่นใจว่าเราไม่ถอดรองเท้าวิ่งแน่นอน
ไม่ต้องรอดู <laughs> ก็ไม่ต้องรอดูผมถอดรองเท้าวิ่งเพราะว่าผมแซวขำๆไม่มีใครจะโชว์วิ่งครับผมแน่นอนครับประมาณนี้ครับ
พูดไปแฟนๆคาดหวังนะ
ไม่คาดหวังสิใครจะไปโชว์วิ่งบนเวทีบ้าไปแล้ว
แต่คาดหวังได้ว่าวันนั้นเต็มที่กันแน่นอนมาหล่อเท่แน่นอน
ก็เรียกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจะได้เห็นโชว์จากทุกคนจะได้เห็นความเท่ของทุกๆคนในเรื่องนี้จะได้เห็นโชว์เห็นได้ดู Final EP ที่ทุกคนตั้งตารอคอยไปด้วยกันครับผมจะได้คลี่คลายปมที่เหลืออยู่ไปพร้อมๆกันครับ
อ่าอ่ะสุดท้ายดีกว่า
ครับ
ฝากหน่อยไม่ได้ฝากเราฝากถึงลูกเราหน่อย
ฝากก็ฝากน้องๆฝากลูกผมนะครับจัมโม่ก็ช่วงนี้เขาก็เป็นตัวท็อปก็จะเห็นเขาในหน้าโซเชียลมีเดียบ่อยๆก็ฝากเอ็นดูลูกผมหน่อยนะครับอาจจะซนนิดนึงเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็ daddy ของเขาอาจจะสอนอะไรมาประมาณหนึ่งก็ ช่วงนี้น้องกำลังโตก็ฝากเอ็นดูลูกผมด้วยนะครับน้องจัมโม่ครับ
มีอะไรฝากถึงครอบครัว
ครอบครัวพี่เตเหรอ
อาจจะฟัง ครอบครัวพี่อาจจะฟังจากพี่จูมาเยอะลองฟังจากเรา
อ่ะลองฟังจากผมไม่ใช่ลูกผมเป็นคนน่ารักนะครับพี่เตก็ เขาหน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะครับอาจจะมีซนบ้างก็ตามประสาเด็กเด็กวัยรุ่นนะครับก็ฝากเอ็นดูลูกผมด้วยนะครับพี่เตก็สนิทกันไว้ก็น่าจะดีนะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ <laughs>